สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำคาราเมลจากนมโรงเรียนกันนะคะ ส่วนผสมเขียนไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะคะ กดลูกศรลงไปดูกันได้เลยค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ นำส่วนผสมทั้งหมดใส่ลงในกระทะ คนให้พอเข้ากันนะคะ แล้วค่อยเริ่มเปิดไฟค่ะ เราจะเริ่มต้นด้วยไฟอ่อนก่อนนะคะ พอน้ำตาลละลายหมดแล้วก็เพิ่มเป็นไฟแรงได้เลยค่ะ ก็จะมีฟองละเอียดฟูออกมาแบบนี้เลยนะคะ ก็ให้คนตลอดเวลานะคะ กันน้ำตาลที่อยู่ก้นกระทะไหม้ค่ะ ตอนนี้ผ่านไปประมาณ แปด นาทีแล้วนะคะ ส่วนผสมเริ่มมีสีเข้มขึ้นแล้วก็งวดลงนิดนึงนะคะ ระยะเวลาที่ใช้ในการเคี่ยวนะคะ ขึ้นอยู่กับความกว้างของกระทะด้วยนะคะ ใครใช้หม้อที่มีความลึกก็อาจจะงวดช้าลงไปอีกนิดนึงค่ะ คาราเมลยังไม่ได้ที่นะคะ ขอเคี่ยวต่ออีกนิดนึงค่ะ ผ่านไปประมาณ สาม นาทีนะคะ สีเริ่มเข้มขึ้นอีกแล้วก็น่าจะได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันค่ะ หาก้นภาชนะมานะคะ แล้วก็หยดส่วนผสมลงไปค่ะ ถ้าเกิดไหลหนืดๆแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ พอได้แบบนี้ก็ปิดไฟได้เลยค่ะ อันนี้ปิดไฟแล้วนะคะ ก็ยังคนต่อนะคะ เพราะว่าก้นกระทะยังร้อนค่ะ ถ้าเราไม่คนเดี๋ยวคาราเมลของเราจะไหม้นะคะ ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ สิบสอง นาทีครึ่งนะคะ ถ้าหากว่าใครอยากจะเติมกลิ่นวานิลาหรือกลิ่นคาราเมลก็เติมได้ตอนนี้เลยนะคะ เติมเสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วนำคาราเมลที่ได้นะคะ ไปใส่ในภาชนะนะคะ เก็บไว้ในตู้เย็นได้หนึ่งเดือนนะคะ ก่อนทานนำมาคลายเย็นนิดนึงค่ะ ความหนืดก็จะลดลงนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ